สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำพริกนรกนะคะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกนรกนะคะ เครื่องก็มีดังนี้มีพริกแห้ง มีกะปินะคะ กระเทียม กุ้งสด มะขามเปียก น้ำปลา เกลือ แล้วก็ชูรสนะคะ แล้วก็มีผักสด วันนี้จะมาทำน้ำพริกกินนะคะ น้ำพริกนี้เป็นน้ำพริกที่ใครทำก็อร่อยทุกคน เพราะว่าเครื่องไม่มีเยอะนะคะ มีแค่ส่วนผสม สี่ห้า อย่าง กินกับผักสดหรือกับข้าว เอาคลุกข้าวกินก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะคะ กินวันนี้ก็จะมาทำแบบบ้านๆกินมื้อเย็นกันนะคะ กิน กินกับครอบครัว น้ำพริกนรกนี่เป็นน้ำพริกที่เผ็ดที่สุดของการทำน้ำพริกนะคะ แล้วแต่ที่เราจะชอบ เราจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ กินกับผักสด ผักสดอาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ ตามที่เราหาได้ ผักอะไรมากินกับน้ำพริกนรกก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกกับกุ้งไปคั่วให้หอมนะคะ แล้วก็กระเทียมก็เอาไปคั่วเหมือนกัน เอาให้หอมให้เหลืองนะคะ จะเป็นวิธีตัดไผ่ก็เป็นวิธีการทำนะคะ ไปรอรับชมการทำได้เลยค่ะ อันนั้นนะคะก็ถึงการคั่วพริกค่ะ คั่วพริกนี้ก็จะคั่วให้หอม ให้เหลืองให้มันหอม แล้วเราก็จะคั่วกุ้งต่อนะคะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะคั่วไปเรื่อยๆให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ พริก จะเอาเป็นพริกขี้หนูก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพริกจินดาแดงแห้งอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
คั่วให้มันหอมได้ที่แล้วก็เอามาขึ้นมาพักไว้นะคะ พริกขี้หนูตำเยี่ยวก็มีแล้วนะแต่ว่าตำ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ
เอาแบบสำเร็จก็มีแต่ว่ามันไม่หอมเท่าที่เราคั่วเอง คั่วแล้วเอาไปตำอีกรอบหนึ่งมันจะหอมมากเลยค่ะ
เขมร
ทำแบบสดๆใหม่ๆยังไงก็หมดเธอบกหมดตีนรกเลยจ้ะ ซีนองมะลวจึงเจริญนองบายกระเดากระเดาก็จะงานเจีย ยังไงก็ครูมาตีซัน พอครูมาตีรู้ก็ ครูไตรครูโอ้ยก็ด่าเตอเลยจ้ะ อย่างนั้นเธอเทอมฮูปออยซี เธอแบบเงยจ้ะ เธอซีใจก็จะงานเจียซีพังคเนียน้อง ไม่เอาบางโอนกุปุคเนีย เธอใจบานโมซีบายพงคเนียด้วยจ้ะ คั่วให้มันเป็นจุดจุดสีดำๆนะคะให้มันได้ที่ให้มันเป็นจุดแบบ ตามพริกเม็ดนะคะพอให้มันมีกลิ่นหอมก็เอาขึ้นมา พักไว้แล้วก็เราก็จะเอากุ้งมาคั่ว ให้หอมเหมือนกันค่ะ นี่นะคะแล้วก็คั่วพริกเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็มือมาคุยกันเลย
ให้ได้แบบนี้
อ๋อเออเออ
มีความเกรียมเกรียมนิดนึงนะคะ
โอ้คุกกับมันนั้นแล้วเหมือนแก
แล้วทีนี้เราก็จะเอา กุ้งไปคั่วกันค่ะ เอากุ้งไปคั่วนะคะ เราใส่กระทะคั่วเลยค่ะ ให้มัน หอมนิดนึง
พอไหมเนี่ยทองเดียวอ่ะเอาสองถุงไหม
พอแล้ว
ผมมีแขก
ใส่เป็นถุงนึงนะคะ
ผมมีแขกอ่ะ
หรือว่าใส่กุ้งเยอะก็ได้ตามที่เราชอบเราชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นเยอะๆนะคะ ใส่กุ้ง คั่วให้หอม คั่วกุ้งเสร็จก็เราจะเอากุ้งกับพริกที่เราคั่วไว้ไปตำกับ กะปิที่เราเตรียมไว้นะคะ คั่ว น้ำพริกนรกนี่กินกับอะไรก็อร่อยนะคะกินกับข้าวกินกับผักสดหรือว่ากินกับข้าวเหนียว ร้อนๆ หรือว่าเอาขยี้ใส่ข้าวสวยแล้วก็กินกับผักสดก็ได้ค่ะก็จะอร่อยมาก คั่วด้วยไฟอ่อนนะคะคั่วไปเรื่อยๆ จะใช้เวลาหน่อยนะคะ กว่าจะได้กินของอร่อยต้องอดใจรอกัน สักพักหนึ่ง แล้วก็เราก็จะได้ของอร่อยที่เราต้องการ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันหอม นี่นะคะ ก็คั่วพริกเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กุ้งเราก็คั่วเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กะปินะคะ เราก็เอาไปจี่ หรือบางคนเอาไปใส่ใบตองย่างก็ได้นะคะ ให้มันหอม อันนี้จี่ก็หอมเหมือนกันค่ะ แล้วก็มะขามเปียก ที่เราละลายไว้แล้ว แล้วก็กระเทียมที่เราเอาไปคั่วจนเหลืองหอมนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะเอามาตำ เอาพริกแห้ง แล้วก็กุ้งนะคะ ตำ ด้วยกัน แล้วก็เอากุ้งใส่ลงไปนะคะ ใส่กับพริกที่เราตำ ตำรวมกัน โขลกให้ละเอียดนะคะ ตำให้ละเอียด พอตำให้ละเอียดเสร็จเราก็ ใส่กะปิที่เรา จี่นะคะ ที่เราจี่ไว้ แล้วก็ปรุงรสค่ะ
ใส่กะปิไปเลย
ใส่กะปิลงไป เครื่องทุกอย่างก็คือที่เราต้องที่เราชอบเลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่ลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ เราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ
ตาล
ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไป ปรุงรสตามที่เราชอบเลยค่ะ เราชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะคะ
มะขามด้วยนะ
แล้วก็มะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไป มะขามเปียกข้นๆเลยค่ะ พอเราตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาคั่วใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คั่ว เพื่อถนอมอาหารนะคะ จะได้จะได้กิน นานๆ หรือบางคนถ้าทำน้อยๆ อาจจะกินหมดทีเดียวก็ไม่ต้องคั่วก็ได้นะคะ แต่อันนี้เรากลัวกินไม่หมด เผื่อเอาแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็คั่วเพื่อถนอมอาหารค่ะ ใครอยากทำก็ทำได้นะคะ ทำตามที่เรา ทำ นะคะ แล้วก็ปรุงรสตามที่ตัวเองชอบเลยค่ะ ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นค่ะ รอน้ำมันให้ร้อนนิดนึงแล้วก็เอาพริกที่เราน้ำพริกนรกที่เราทำนะคะ เอามาคั่วค่ะ เจ็บบ่เธอรุยห้อยก็ยวมบกปตีนี่เองเธอรุยโม ดะ กระเตียคั่วไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เบอร์วิเลียเองซีมเอาก็ยัวดะนองกระนองตู้เย็นตุก เบอร์เองซีเอาก็บะคู่กับบานจ้ะ ซีนองมาลวกไว้ก็จะไงจ้ะ ซีนองบาย ซีนองบายกระเดากระเดาจ้ะ จะไงซีพองคะเนียเด้อจ้ะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็เอาใส่คั่วลงไปเลยค่ะ คั่ว ให้มีกลิ่นหอมอีกทีนึงนะคะแล้วเราก็ใส่กระปุกเก็บไว้ถ้าเราอยากกินก็เอามาแบ่งกินนะคะ คั่วให้มันหอมนิดนึงแล้วก็แบ่งใส่ถ้วยกินที่เหลือก็เอาเก็บไว้ในกระปุกแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ สูตรบางคนก็อาจจะไม่เหมือนกันค่ะอันนี้สูตรบ้านๆลองผิดลองถูกกันนะคะ
เออมิละ
คั่วให้มันหอมๆสูตรน้ำพริกนรก
น้ำพริกนรก อันนั้นเป็นน้ำพริกเมืองอะไรเนาะ เหมือนตาเขาขายเฮ็ดกาวน้ำพริก เมืองผี คลิปนี้เป็นมาเป็นน้ำพริกเมืองอะไรเนาะนะ เฮ็ดตามสูตรพี่น้องคนไทยเขา เมืองเขาได้มีน้ำพริกนอกนี่เลยค่ะ
คั่วให้หอมได้ที่แล้วก็ เอาใส่ภาชนะแล้วก็รับประทานกับข้าวร้อนๆแล้วก็น้ำพริกนะคะ
กับมันยังไม่ได้เตรียมเลยมาพริกแล้วกับพริกแล้ว โอ้มันมันกล้าหันได้ไหนกล้า
แล้วก็เอามาใส่ในจานที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็รับประทานกินกับผักสดได้เลยค่ะ
โอ้เย็นดีนะครับ พี่น้อง
รอไปกินข้าวกันนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะน้ำพริก นรกแล้วก็มีผักสดมีมะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วก็แตงกวาแล้วก็ผักกาดขาว หรือว่าหรือว่าใครมีผักอย่างอื่นก็เอามากินกับน้ำพริกนรกได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ เตรียมข้าวสวยร้อนๆมากินกันนะคะ กินกับข้าวด้วยกันค่ะกินด้วยกันนะคะทุกคน เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ คลิปของเราด้วยนะคะ จะได้ ทำคลิปมีกำลังใจทำคลิปอื่นๆให้ดูอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคนไปแล้วนะคะไปกินข้าวกันค่ะ